สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานที่น่าฮักของแม่วาสนาหมดสุขูสุขคนค่ะ เมื่อนี้แม่วาดจะพาลูกๆมาทำกิจกรรม นิดหน่อยค่ะ คือโตแม่วาดเองนะคะแม่วาดจะมีเสื้อผ้า หลายเหลือเกินนะคะ แม่วาดเองคิดจะก็เลยจะคิดมาเฮ็ดตรงนี้ให้เป็นประโยชน์คือ ทำการค้า กิจการ เสื้อผ้ามือสองค่ะลูกๆค่ะนะคะ คือกะส่วนครึ่งเลยแม่วาดกะจะเอาของตัวเองเนี่ยแบ่งลงไปขายเพราะว่าแม่วาดมีเสื้ออยู่ประมาณ500โตนะคะ อันนี้กะคือแบ่งให้น้องๆลูกๆหลานไปอยู่เรื่อยนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเฮามาเฮ็ดธุรกิจอันนี้ในเศรษฐกิจแบบนี้กะคือสิดีนะคะ คือธุรกิจเสื้อผ้ามือสองค่ะลูกค่ะนะคะ เอาเป็นว่าคือเกรดมันแล้วแต่เกรด กะ คือโตแม่วาดเองกะเป็นคนที่มักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะ ถ้าเฮาหาเงินได้หรือขายเสื้อขายผ้าขายโน่นขายนี่ได้เฮากะ คอยทำบุญทำทานไปก็ได้นะคะ ที่แน่ๆสรุปคือแม่วาดกำลังจะเปิดกิจการเสื้อผ้ามือสองค่ะ เสื้อผ้ารองเท้าอีหยังนี่แหละค่ะ คือมือสองค่ะ คือแรกๆเลยแม่วาดกะโดยการชิมลองดูลองชิมลางประมาณนั้นนะคะ เอาเสื้อผ้าตัวเองเนี่ย ลงไปขายลองดูก่อนนะคะ ลูกๆค่ะ โอเคค่ะ มีเสื้อผ้าอะไรยังไงแบบไหนมาตามแม่วาดกันนะคะแม่วาดจะพาเบิ่งว่าเสื้อผ้าของแม่วาดเองมีหลายปานใดนะคะ แล้วก็เมื่อเก็บทอนออกมาแล้วมันสิได้หลายปานใด แม่วาดจะพาไปเบิ่งตามแม่วาดมาค่ะลูกๆค่ะ ไปดูเสื้อผ้าทั้งหมดที่แม่วาดมีกันนะคะ ลูกๆค่ะดูกันเสื้อผ้านี่คือเสื้อผ้าของแม่วาดเลยนะคะ จะแออัดกันมากในตู้เสื้อผ้านะคะ นี่เลยจ้ะไปเราไปดูกันทุกตู้ทั้งหมดเลยว่าแม่วาดเองจะมีเสื้อผ้าเยอะอย่างที่แม่วาดพูดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ค่อนข้างมืดจะมองไม่เห็นนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างมืด คือจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่วาดจะอันนี้อีกห้องนี้นะคะ เดี๋ยวแม่วาดจะพาไปเบิ้งอีกห้องนึงค่ะ เราไปดูห้อง ข้างๆกันเนาะเสื้อผ้าแม่วาดเอาไว้หมองเดียวบ่เบิดเพราะว่าบ่เบิดตู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู กันนะคะ อันนี้ซักมาแล้วยังไม่ได้ห้อยยังไม่ได้เก็บห้อยนะคะลูกๆเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ กันนะคะ นี่คือห้องที่สองค่ะลูกๆค่ะ นี่คือเสื้อผ้าห้องที่สองของแม่วาด นะคะดูค่ะ เยอะมาก แล้วเดี๋ยวแม่วาดจะ เปิดตู้ให้ชมก่อนนะคะ คือยังเปิดตู้ไม่หมดค่ะ นะคะ นี่เลยคือเสื้อผ้า ที่แม่วาดมีอยู่ทั้งหมดนะคะคือควรจะเก็บออกไปขาย ราคาถูกๆให้ คนที่ อยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนตัวเองอยู่บ่อยๆได้ มาจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ ลูกๆค่ะนี่เลยค่ะ นี่เลยคือความเยอะแยะมากมายของเสื้อผ้าแม่วาดเลย นะคะ ค่ะนี่เลย นี่เลยนะคะ โอเค เรามาเลือกเสื้อผ้ากันนะคะลูกๆค่ะ ค่ะลูกๆค่ะมาเลือกเสื้อผ้าช่วยแม่วาดกัน อันไหนที่จะเอาออกไปโละเป็นมือสองนะคะ เรา จะมา เลือกเสื้อผ้าที่จะไปโละเป็นมือสองกันนะคะลูกๆคือจะเป็นราคาที่ถูกมากๆเลย มีคนแนะนำว่าให้แม่วาดไลฟ์สดขายแต่ว่าแม่วาดคิดว่า ไม่ดีกว่านะคะเพราะว่าก็ขายไปอย่างนี้ถ้ามีใครอยากได้คือมารับเอาเป็นไปขายต่อก็ได้นะคะรวมทั้งหมดแม่วาดคิดว่าจะออกไปสัก300ตัวนะคะ ค่ะลูกๆค่ะตอนนี้คือก็แม่วาดก็เลือกผ้าออกมาแล้วนะคะแม่วาดเลือกมาได้เกือบ200โตค่ะเลือกออกมาแต่เสื้อผ้าบ่ค่ะกะย่างหลายอยู่คือเก่าค่ะลูกๆค่ะยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะเลือกออกมาแล้วค่ะได้ทั้งหมด200กว่าโตค่ะนี่เลยเสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆเลยไม่ว่าจะเอาไปขายนะคะคือเปิดเป็นร้านเสื้อผ้ามือสองนะคะเปิดเป็นทางการจะเริ่มจากวันที่1วันที่2กุมภาพันธ์นะคะร้านเสื้อผ้ามือสองของแม่วาสนานะคะคือเริ่มต้นจากเสื้อผ้าของแม่วาดเองเลยนะคะลูกๆเริ่มต้นจากเสื้อผ้าเจ้าของเลยเพราะว่ามันเยอะเกินมันหลายนะคะแบ่งออกลงไปขายเนี่ยเพราะว่าแม่วาดเองก็อ้วนอ้วนแล้วก็ใส่บ่ได้นี่แหละคือคัดมาได้200ตัวนะคะแล้วก็แม่วาดก็ รับเสื้อผ้ามือสองจากทุกที่ ค่ะ